เอาที่เดิมอ่ะกดเคลมกันเลยสำหรับน้องที่ชื่อว่า Redemption Blade Dragon Divine Pass เนี่ยมันก็คือเส้นทางเทพเจ้านะคะ เหมือนเป็นผู้รับใช้เทพเจ้าเนาะ
ลด1 241%
สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะ วันนี้เรามาที่ Divine Pass ของ Dragon City กันนะคะ นี่ก็เหลือเวลาของโปร 20% อีก 13 นาทีนะ ตัวนี้ตัดสินใจแล้วค่ะว่าจะซื้อแล้วก็ต้องซื้อให้ทันโปร เพราะว่ามันลดไป 75 บาทจาก 375 บาทไป 300 เนาะ ก่อนที่เราจะไป unlock ด้วยกันนะคะจำได้ไหมว่าตอนนั้นพอ unlock แล้วต้องทำอะไรบ้างนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปของทรายนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกด unlock พร้อมกันนะคะ เคยมีคลิปอยู่แล้วนะคะที่เป็น Divine Pass เนาะแบบซื้อครั้งแรกของทรายนะคะ แต่ว่าตัวนี้ด้วยความที่มีน้องมาบอกว่ามันสามารถที่จะฟื้นคืนชีพเพื่อนได้นะคะ มังกรเพื่อนๆได้ แล้วก็มีการแบบ heal ได้ ก็เลยแบบเฮ้ย เราอยากลองอะทำไมมันมี skill ที่ดีนะ แล้วก็ มันเป็นตระกูลใหม่ ก่อนหน้านี้ทรายใช้เป็นเขาเรียกอะไร ตอนนั้นซื้อเป็นตระกูล Ascent หนึ่งตัว ตอนนั้นก็ยังไม่ได้รีวิวเนาะ อันนั้นก็ดีค่ะ มันเป็นอีกตระกูลหนึ่ง พอตระกูลนี้ก็เป็นตระกูลใหม่แล้วชื่อ Redemption นะมันจะมีภาคของมันบอกนะ ว่าเป็น Season 1 Blade Beginning อะไรเงี้ย แล้วก็ Divine Pass Redemption ก่อนหน้านี้จะเป็น Divine Pass Ascended โอเค เราเหลือเวลาอีก 12 นาที เรามา unlock กันเถอะ มันก็จะพาไปซื้อเนาะ วิธีซื้อมันก็จะมีพวกวีซ่าอะไรงี้ขึ้นนะคะสำหรับใครที่จะซื้อมันก็มีหลากหลายช่องทางนะนี้ยังไม่ได้มารีวิววิธีการซื้อแบบ เยอะๆเยอะๆนะคะ ถ้าดูแล้วมันก็จะมีหลายช่องทางมากเลือกตามที่เราสะดวกเลย อันนี้ขอรีวิวคร่าวๆในการจะซื้อกันละกัน ใครที่มีบัตรที่ขึ้นด้วยวีซ่านะคะ แบบไซมีเดบิตอย่างเดียวเนาะไม่ได้มีบัตรเครดิต เดบิตที่เป็นรูปวีซ่านะคะ สามารถมา add ได้ที่นี่ได้หรือว่าถ้าสะดวกเป็นพร้อมเพย์พร้อมเพย์ในที่นี้ไซก็เคยจ่ายแล้วคือมันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร QR code นะคะ แล้วก็เอา QR code เซฟลงเครื่อง แล้วก็ไปเปิดแอปธนาคารขึ้นมานะ แล้วก็เลือกรูปนั้นนะคะ ก็คือพร้อมเพย์มันจะ โดนอ่านขึ้นมานะคะ จากรูปที่เราเซฟ แล้วก็เอาเข้าแอปธนาคาร หรือว่า Razer Cash Razer Cash ก็เป็นเจ้าในการจ่ายเนาะ Razer ที่เป็นพวกอุปกรณ์คอมเนี่ยแหละ แต่ว่ามันจะมีบัตรที่ชื่อ Razer Cash อีก อันนี้ไม่เคยใช้ แต่เคยได้ยินแว่วๆมาว่ามีอันนี้ก็สามารถจ่ายกันได้ถ้าใครเคยใช้นะคะ แล้วก็ True Money Wallet อันนี้ง่ายมากนะคะสำหรับใครที่มี True Money เนาะ ก็แอปเซเว่นเซเว่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็มี True Money ผูกไว้ อันนี้ก็ช่องทางนี้น่าจะสะดวกสุดนะคะ ส่วนวีซ่าอื่นๆก็มี แต่ว่าอันนี้ใส่ เอาออกไปแล้ว แบบว่าเหมือนบางงานมันหมดอายุไปเนาะ มันก็จะมีพวก Shopee Pay ด้วยนะคะ เครดิตเดบิตอย่างที่บอกเนาะ True Move H Billing อันนี้ก็จะเป็นบิลที่รวมกับค่าโทรศัพท์รายเดือน อันนี้ใครที่แบบคิดว่าจะยกยอดไปจ่ายตอนนั้นก็อาจจะช่องทางนี้นะคะอันบน แล้วก็จะมีTrue Money Wallet อย่างที่บอก Rabbit Line Pay อันเนี้ยถ้าใครผูก Line Rabbit ไว้เนาะ อันนี้ก็ผูกแล้วก็จ่ายได้ อันนี้สายไม่ได้ผูกนะคะ แล้วก็มี PayPal PayPal ก็เป็นช่องทางที่จ่ายได้ หลายช่องทางเนาะแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีช่องทางอื่นๆที่มันสะดวกกว่าก็ PayPal อาจจะตกไปในเป็นแบบหลังๆ หรือว่า redeem code redeem code ในที่นี้ไม่รู้เขาเอาโค้ดมาจากไหนกัน แต่ถ้ากรณีที่เกมอ่ะแจกโค้ดเพื่อ จะลดราคาหรือว่าแจกฟรีอะไรเงี้ยก็มากรอกช่องนี้นะ ประมาณนั้น เป็นเหมือน gift card อะไรเงี้ย แต่ก็ไม่เห็นมีนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เขาไปเอาหรือว่าจริงๆมันเคยมีไหม หรือว่าจะเป็น buy Google Pay Credit อันนี้ก็เป็นช่องทางที่ไม่เคยใช้นะคะ ก็รีวิวคร่าวๆประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกดกันนะ One tap buy ปึ๊บ ก็ขึ้นมาให้สแกน ปึ๊บ เรียบร้อยนะคะสำหรับ payment successful ซื้อแล้วซื้อแล้ว ตังหายไปแล้ว item purchase เรียบร้อย โอ้โห เอฟเฟกมานะฮะ หักตังเรียบร้อยแล้วเข้า noti นาฬิกา <laughs> ตังหายไปแล้วก็จำได้ไหม พอหลังจากซื้อนะคะ พวกกุญแจข้างบนนะก็จะหายไป เราสามารถที่จะปลดล็อกได้แล้วตอนนี้ทรายทำ quest นะคะ แล้วก็คะแนนที่เป็น Divine Point เนี่ย ถึงตัวมังกรตัวนี้ไปแล้วนะ เลยไปแบบถึงนี่เลย เนี่ย ถึงเพชร 25 เม็ดนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะถึง 1,540 ไหม เคยจะถึงแล้วอีกนิดเดียว แล้วก็เวลาอีเวนต์หมด รอบนี้ก็ เดี๋ยวจะพยายามตั้งใจเล่นเพื่อให้ได้ไข่ตัวสุดท้ายแล้วกันเป็น VIP Chest นะ ซึ่งใครที่ไม่ได้ปลดล็อกนะคะ อันนี้ย้ำอีกทีเขาก็จะให้ มีสิทธิ์รับ VIP Chest เหมือนกัน แค่ระหว่างทางของรางวัลมันจะไม่ถี่เท่าข้างบน แต่สุดท้ายแล้วใครอยากได้กล่องเนี้ยก็ทำ point นะคะ ที่เป็นพวกโกพวกอะไรเงี้ยเนาะ ก็ทำภารกิจตามนี้นะคะ ก็จะได้ตัวที่เป็น VIP Chest เหมือนกันเนาะ point มันก็จะมีอันนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นรายวันแล้วก็ราย week week ก็จะมีแบบอันไหนที่ปลดล็อกแล้วมันก็จะติ๊กถูกนะคะ อย่างเช่นอ่ะเดี๋ยว ก่อนที่กดรับรางวัลเดี๋ยวไปยกตัวอย่างอันหนึ่งก็อย่าง Win Arena Battle เนี่ย อันเดียวก็จะได้ 10 point แล้วเราก็ไปหา Arena มาสักหนึ่งอันให้เรา win ให้ได้นะคะ อุ๊ย ตอนนี้ขึ้น Legend แล้วว่า โอ้ Legend 1แล้ว Arena นี่คือบางทีก็ปล่อยทิ้งแล้วถ้าแบบ เลือกมังกรที่ดีมันก็จะชนะขึ้นไปเรื่อยๆนะ ปึ๊บ หนึ่งในตัว H ที่ดีนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย High Nebula Dragon ของสาย ธาตุหน้าเป็นธาตุSoul Habitat ที่เป็นฝั่ง Ancient World เนาะ อันนี้ก็มาตั้งรับตีคูณ2ได้นะ แต่ด้วยความที่ฝั่งนู้นพลังเยอะกว่า ก็ถ้าน้องเลือดไม่แข็งแรงอย่างตะกี้ไม่ได้ A บวกเลือดมันเลยไม่ได้เยอะมากนะคะ มันก็เลยตั้งรับไม่ค่อยทนเท่าไหร่ น้องไม่ค่อยได้ออกมาสู้ทรายเก็บอย่างเดียว ช่วงนี้ก็ พยายามเอาน้องออกมาสู้ เห็นป่ะว่า point มันจะขึ้นมาแล้วเป็นสี่เหลี่ยมๆตะกี้สีเขียว แสดงว่าเราชนะเรียบร้อยนะคะ เราก็ได้ point ไปแล้วเนาะ เราก็ไปดู มันก็จะมีเอฟเฟกต์ปุ๊บ เนี่ย เพิ่มมาสิ goal ของ Daily Goal เนี่ย วันนี้ทรายจบแล้ว มันก็จะ refresh ไปอีกเนาะ อันนี้ก็เหลืออีก7นาทีนะคะสำหรับราย week นี่ก็เหลือ7นาทีเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวจะ refresh แล้วทรายทำ goal อันแรกได้แค่ เหลือในส่วนของ Very Rare ก็ บางทีก็นะ มันไม่ค่อยมีแบบอะไรอย่างเงี้ย แบบเหมือนแบบ type มังกรที่ตรง ก็เลยทำให้ point อันเนี้ยขึ้นยากเหมือนกัน ก็พยายามต้องตั้งใจผสมมังกรตามที่ quest เขากำหนดนะคะ อย่างเช่นอันเนี้ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่ะ sell สิ ไปขึ้นไหม มันไม่น่าจะตรงตามเป้าพอดี nature กับอันนี้ ไม่น่าจะทันอีเวนต์นะคะ ก็ได้ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวรอให้ reset ใหม่ เพราะบางที reset ใหม่มันก็จะทำได้เยอะกว่าด้วยในบางทีนะคะ โอเค หลังจากเราปลดล็อกแล้ว เดี๋ยวเรามากดรับรางวัลกัน ตอนนี้ก็จะสนุกมากเลย ก็กดรับเส้นบน เส้นล่าง เส้นบน เส้นล่าง ถ้าเกิดจบอีเวนต์ ก็ของรางวัลพวกนี้เขาก็จะมาให้กดตั้งแต่ตอนเข้าเกมเนาะทรายเคยมีคลิปที่ไม่ได้กดรับรางวัลแล้วแบบมันจะมาให้เก็บตอนแรกอะแบบเข้าเกมมาก็กดเลย พอตัว season ของ Divine Pass อันนั้นหมดนะคะ แล้ว ก็จะให้เก็บเหมือนกัน เก็บเส้นบน เส้นบนของเยอะมาก โอ้ อาหาร2ล้าน เก็บเส้นล่างด้วย กดเหนื่อยอะ นี่ซิคอได้อะไร โอนิกิรีดากอน โอ้ เข้าปั้นเหรอ ก็จะมี Heroic of Divine Token เอาไว้อัพ Habitat นะคะ ที่เป็น Divine of Habitat ตอนนี้ Divine of Habitat สายก็จะเริ่มผลิตอาหารให้ทุกๆ 12 ชั่วโมง เพราะว่าสายได้ปลดล็อกเนาะ ถ้าไม่ได้ปลดล็อกก็เดือนละครั้ง ปึ๊บ โอ้ เยอะแยะมากมาย จะได้มังกรหรือยัง ปึ๊บ มาถึงตัวมังกรกันแล้ว มันก็จะบอกว่านี่มังกรอยู่ตรงไหนชอบเอฟเฟกต์ตรงนี้มาก แล้วพอเราเลื่อนไปมันก็จะเข้าที่เดิมอ่ะกดเคลมกันเลยสำหรับน้องที่ชื่อว่า Redemption Blade Dragon นะคะ ก็จะเป็นมังกรที่มี skill ของตัวเองเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทดลอง skill กัน แล้วก็หนึ่งในนั้นน้องสามารถผลิตอาหารได้ด้วย เพราะเป็นตระกูลที่อยู่ในส่วนของ Divine Pass เนาะ ก็จะมีความสามารถในการผลิตอาหารให้นะคะ เป็นหนึ่งในตระกูลที่ ผลิตอาหาร แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีแวมไพร์ใช่ไหมมีไททันนะคะที่ผลิตอาหาร แล้วก็ H บางตัวอย่างเช่น High Occult High Occult Dragon ป่ะ High Occult นามสกุลอะไร Vampire Dragon แล้วก็ อะไร Titan Dragon อีกสักอย่างหนึ่งนี่แหละ มี H 2ตัวที่มี skill พิเศษที่เกมกำหนดนะคะ อันนั้นก็ ให้อะไรนะ นั่นแหละ เดี๋ยวทรายแปะคลิปให้ที่เคย Review แล้วก็ High Occult นี่แหละที่เคยลืมไปนะคะ แล้วก็ ส่วน Mystical ผลิตอาหารไม่ได้จุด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 อีกอันนึงคือ สายผสมก็คือตัวที่เป็น มังกรชื่ออะไรนะ อีกตระกูลนึงอ่ะที่มันผสมไททันกับแวมไพร์อ่ะ ตึงอ่ะข้ามไปก่อน นั่นแหละ นั่นแหละ เข้าใจกันใช่ไหมโอเค ข้ามไปแล้ว เดี๋ยวเรากดรับมังกรกันดีกว่า ตระกูลอะไรวะ Corrupted อ่ะโอ้ย โอเค อ่ะ กดรับน้องแล้ว น้องจะมีเอฟเฟกต์ที่ไม่เหมือนตัว Divine Pass ในรอบ Ascended นะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นเหมือนมีบ่อน้ำข้างล่างเนาะ ก็จะเป็นตรงนี้ แต่ถ้าตัวเก่าเนี่ยเขาจะมีเหมือนแบบหลุมที่เป็นสีขาวคล้ายๆแวมไพร์แต่ว่าแวมไพร์มันหลุมดำเนาะ อันนี้จะเป็นหลุมขาวนะคะ แบบว่าเหมือนสายสวรรค์นะ เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็น Divine Pass เนี่ยมันก็คือเส้นทางเทพเจ้านะคะ เหมือนเป็นผู้รับใช้เทพเจ้าเนาะ ก็เป็นตระกูลเทพเจ้าทั้งหลายแหละก็จะอยู่ในภารกิจเส้นของ Divine Pass นะคะ ไปที่ Storage หน้าตาน้องจะเป็น search ว่า Redemption นะคะ เป็นไข่แบบนี้ สามารถฟักไข่ได้ไหม อ่ะลบเลย ไปฟักไข่ก่อนละกัน ทิ้งเอาไว้เพื่อที่จะ ประหยัดเวลา Redemption นะ จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นเหมือนโซ่อยู่ตรงเข็มขัดเนาะ ก็ คล้ายๆตัว Mythical เนาะที่จะมีสัญลักษณ์อะไรบางอย่างบอกเราว่าตัวนี้มันเป็นตระกูลเดียวกันนะ มันเป็นแบบเครื่องรางตระกูลอะไรเงี้ย แบบว่าสิ่งที่บอกว่ามังกรอยู่ตระกูลไหนก็จะเป็นสัญลักษณ์นี้ของตัวนี้นะคะ Redemption โอเค เดี๋ยวอันนั้นอีกคลิปหนึ่งละกัน เดี๋ยวซายจะมา Review นะ ต้องรอพาน้องไป train ก่อนแล้วลองสู้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวอุบไว้ก่อน มีอีกตัวหนึ่งก็อยากจะ Review ตอนนี้น้องอยู่ในขั้น train อยู่อันนั้นก็แอบประทับใจ เดี๋ยวต้องเอามาสู้ก่อน Mythical ที่ฮอตมากที่ผ่านมานะคะ อีเวนท์ที่ผ่านมานั่นเอง จึ๊บ กดรับแบบ เยอะมาก ปลดล็อกทีก็คือเหมือนจะแบบมีความแบบสนุกตรงนี้ ได้ Rainbow Habitat เท่าไหร่ Rainbow Token ได้100 Epic Joker Orb บางทีเอฟเฟกต์ก็กดแบบทำให้เราเปิดช้าเหมือนกันนะแบบ เปิดสักทีเปิดสักที Bomber Dragon อ่ะ อยากได้อันนี้ จึ๊บ เย่จบแล้วก็ถึงแค่นี้นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวสุดท้าย เป็นออฟของมังกรตระกูลแอลเนาะ King Potato Isis Goddess อะไรก็ว่าไป แล้วก็ต่อไปก็จะถึงในส่วนของอันนี้ทรายจะได้ Redemption Blade มาอีก 120 คือความดีของการปลดล็อกเนี่ย นอกจากได้ตัวหลักแล้วอะ่ะ มันมีสิทธิ์ที่จะได้ออฟ ที่เอาไว้เพิ่มดาวได้ อันนี้ก็เป็นดาวแรกนะคะ ใช้ 120 ดาวที่2เนี่ยจะอยู่ประมาณตรงนี้ รอบที่แล้ว Ascended ที่เป็นเสกนะทรายได้ 2 ดาว อันนั้นก็ เพราะว่ามาเล่นอีเวนต์ได้ถึงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูตัว Ascendant อันนั้นก่อน ยังไม่เคย Review เลย ก็รับน้องแล้วก็เอามาลองสู้ลองใช้ อันนี้จะเป็นตัวแรกที่ทรายเคยปลดล็อกนะคะ ก็น้องเป็น 2 ดาวไปแล้ว เนี่ย อันนี้เพราะว่าเก็บภารกิจอันนู้นได้ อันนี้พอ 2 ดาวปุ๊บเนี่ย max level จะเพิ่มขึ้นนะคะ จำกันได้ไหมว่าเพิ่มดาวแล้วมันจะมีความดียังไง คือมันทะลุ ตัวเลเวลได้นะ ถ้าไม่มีดาวนะคะ มันก็จะจำกัดได้แค่ 40 แต่ถ้า 1 ดาวก็ทะลุไปถึง 45 ได้นะคะ ต้องเพิ่มดาวเพื่อที่เลเวลเนี่ยมันจะไม่ตันนะคะ อันนั้นเคยมีคลิปแล้วไก่ย่าง 5 ดาวเดี๋ยวใส่แปะคลิปด้านขวาให้นะคะสำหรับการทะลุ อันนี้เหมือนเขาทำรูปใหม่ด้วยทำให้เราอ่านง่ายขึ้นนะคะ ว่าแบบพอเลเวล max มันเกิดอะไรขึ้นก็คือพวกค่าเลือดเลือดก็คือตัวบวกเนาะแล้วก็พลังโจมตีนะคะ อันนี้จะเป็นรูปแบบเหมือนประทัดก็จะเพิ่มตามสัดส่วนเท่าไหร่ก็มากสุดนะคะ 5 ดาวเพิ่มไปเลย 191% น้องจะแข็งแกร่งมาก อันนี้ก็ต้องไปบวกกับการที่พาน้องไปสู้เป็น A บวกด้วยนะคะ ในส่วนของที่เรียกว่าตัวนี้ ตรงนี้นะคะ ที่เป็นตัวสัญลักษณ์ B ลบให้ไปดูนี้ด้วย นี่เลย อันนี้เป็นแรงค์นะคะ ที่น้องอยู่พอยิ่งชนะเนี่ย มันก็จะนับสถิติการชนะ แล้วก็จะเพิ่มความ ทนทานก็คือเลือดแล้วก็พลังที่โจมตีด้วยนะคะ ยิ่ง A บวกเนี่ยก็จะเพิ่มไปอีก 50% เพราะฉะนั้น 50% บวกกับเลือด บวกกับ Empower ได้ 5 ดาวนะคะ 50% บวก 191 ก็คือ
ไปตั้งต้นบวกกับตรงนี้ ปิดยังไง เอ้า ใช้ปากกาสนุกมาก ก็ลืม นี่แล้วก็ไปบวกกับตรงนี้ ถ้าได้ A บวกมาอีกนะคะ ก็จะเป็นจำเลขตะกี้ได้ไหม ก็คือ 191 นะคะ ชื่อขอเปลี่ยนสีนะตายแล้ว 191 นะคะ บวกกับ 50 ตรงนี้ นี่ 50 นะคะ ก็เป็น 1 4 ลด 1 241% ที่เพิ่มขึ้นมานะ ที่เพิ่มแบบว่าทั้งเลือดทั้งการโจมตีอ่ะประมาณนี้ค่ะ อันนี้คร่าวๆของการที่ มีความแบบทำยังไงให้น้องแข็งแกร่ง อันนี้ก็แข็งแกร่งระดับนี้ แต่ว่าทรายอ่ะยังไม่มีตังเลี้ยงน้องไปถึง 50 เพราะมันแพงมากเลเวลแบบดูดิ 46 เนี่ย จะต้องเลี้ยงครั้งละ 700,000 แล้วคือผลิตอาหารก็คือแบบจนไปเลยนะคะ เคยแบบอาหารหายไปควบเลยแบบพอเลี้ยงตัวเนี้ย เพราะว่าแบบมันมากกดแบบ มันเลย อันนี้ก็จะดีมากนะคะ ในส่วนของ ที่แบบให้เราได้ดาวด้วยนะ มันก็ มีของรางวัลที่ดีในเส้นบนนะ ก็สไตล์กันที่เราจะต้องเปย์มันแหละ แล้วแบบมันมีของดี แล้วนี่ก็มาถึงในช่วงที่เขา reset ภารกิจให้เราแล้วนะคะ ก็คือ Daily Goal เนี่ยเห็นปะว่ามัน 7 นาทีผ่านไปแล้วอะ Collect Gold นะ ก็จะได้มาอีก 10 point พอเรา Collect Gold ได้เนี่ยอะมันก็จะมีสัญลักษณ์เขียวขึ้น เราก็แค่ไปดูอีกทีนึงว่า ขีดมันโดนติ๊กแล้ว แล้วก็ Win Arena Battle เลี้ยงน้องมังกรนะ แล้วก็ ฟักไข่ที่เป็น Very Rare นะ ฟักไข่ rare ได้ 2 อันก็จะได้รางวัล 15 point แต่ต้องดูนะว่ามันทำกี่ครั้งบางทีแบบ อ้าวทำครั้งเดียวทำไมไม่ได้หรอ อ๋อ มัน slash จำนวนครั้งอยู่นะคะ แบบอ่ะ3เหรอ โอเค บางทีก็แบบ เอ้าทำไมไม่ได้จริง หลอกเหรอเปล่า ก็คือมันไม่ครบนะคะ ก็ดูดีๆ ส่วนใหญ่ซายจะเลือกส่วนที่มี point เยอะ อย่างเช่นเนี่ย Breed and Egg แต่ว่ามัน 10 ครั้งก็ต้องดูนะแบบอู้มันคุ้มกับการทำไหม แต่ว่าเอาจริงถ้ามีเวลาก็ทำไปเถอะ เพราะว่าบางทีอะ quest อันเนี้ยมันก็จะไปลิงก์กับ quest อีเวนต์อื่นๆนะคะทำให้เราเก็บอีเวนต์อื่นๆได้ด้วย บางทีทำอีเวนต์อื่นๆมันก็มาลิงก์อันนี้ด้วยนะคะ บางทีแบบนั่นแหละ มันก็ช่วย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 กัน อันนี้ถึงไหนแล้ว อีก 3 วัน 23 ชั่วโมงจะจบอันนี้แล้วนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามชมกันในคลิปหน้านะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะทรายจะมารีวิว Redemption Blade นะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่า Redemption Blade เนี่ยจะมาก่อนไหม เพราะว่าตอนนี้ อุ้ย ลืม อุตส่าห์แบบ Ultimate Soul ได้ Ultimate Soul มาแล้วค่ะ อันนี้ก็คือแบบน้องเสร็จแล้วแล้วก็ลืม train skill ต่อ เดี๋ยวจะมารีวิวตัวนี้ให้ดูกันนะ แต่ว่าทรายอยาก train skill น้อง แล้วก็เนี่ย train skill ตัวธาตุนี้ไปแล้ว แต่ว่าลืม train skill อื่น จริงๆก็ ประมาณนี้แหละ อ่ะ รออีก 24 ชั่วโมง ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะน่าจะเป็นคลิปนี้นะคะ เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ช่วงนี้นั่นเองที่อยู่ใน อีเวนต์ของ Power of Dryad นะคะ ได้มาแล้วค่ะ เล่น puzzle อย่างหนักหน่วงมากจริงๆ คือแบบสุดยอด เป็นการเล่น puzzle ที่ตั้งใจมากๆที่สุดแล้วนะคะ เพื่อที่จะได้ตัวนี้เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะคะ ในคลิปต่อไปอย่าลืมติดตามชม โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ